ที่เล่นหิมะส่วนตัวของเราก็ขาดไม่ได้ที่บ้านซัมเมอร์ค่ะ หรือว่าสตูกาแล้วก็มีวิวแม่น้ำสวยๆเรามาเล่นหิมะด้วยกันทุกคน
ขบวนฟีลลิ่งกับสกูตเตอร์นะคะทุกคน สกูตเตอร์ สกูตเตอร์ อ๋อ ผ่านมาบ้านเรา อืม
Let it go, let it go, I saw we in the sky. Let it go.
เพลงฝรั่ง จัสมินร้องเพลงค่ะ
Let it go, let it go.
ก่อน เสมือนว่าเจ้าของเป็นเจ้าหญิง
Oh, the
เจ้าหญิงจัสมินนาตี
sky. Let it go, let it go. The sky. Let it go, let it go. Oh, the sky. Let it go, let it go.
ฟิลเจ้าหญิง ฟิลเจ้าหญิงอยู่เล่นอันอยู่เทิงหิมะแล้วก็ร้องเพลงอย่างประมาณ นี้
Let it go. Oh.
ดีไหมจูลีน หนาวไหม
Um.
หนาว <laughs> ทั้งดีทั้งหนาว แต่ก็เล่นใช่ไหมคะ
Hey.
<laughs> ถูกใจละสิ
Hey.
ชอบไหมจูลีน
Stop.
ชอบ ดูคุณพี่ร้องเพลงไม่หยุดจ้ะ
Oh.
หิมะนี้ถ้าเราจับมันจะเย็นมากนะคะทุกคน เย็นมาก
เนี่ย
เจ้าหญิง
จ้า
<laughs> ร้องเพลงอะไรจ๊ะ
เอลซ่า
อ๋อเอลซ่าโอเค
อานา
พร้อมที่จะเล่นสกีหรือยังคะ
พอแล้ว
<laughs> โอเค มาป๊าป๊า
ป๊าป๊า
<laughs> มาหน่อยเอ้ย
Mama springa! Mama springa! Mama springa!
Mama! Mamma springa dit.
พี่เล่นเขา พี่เล่นเขา แมน ที่เล่นประจำตำแหน่งนะบ้านสวน ลงเนินพอดีเลย สนุกสนานเลยค่ะ พี่ลิ้นหาย
กีฬาอีกประเภทหนึ่งของสวีเดนนะคะ ก็คือการเล่นสกีนั่นเองค่ะ เด็กๆทุกคนที่สวีเดนนะคะ ก็จะต้องฝึกเล่นตั้งแต่อายุยังน้อยเลยค่ะ อันดับแรกก็คือพ่อแม่พาฝึกนะคะ จากนั้นไปโรงเรียนคุณครูก็พาเล่นอีกค่ะทุกคน น้องจัสมินก็ค่อยๆฝึกไปนะคะ ครูคนแรกของเธอก็คือคุณพ่อนั่นเองค่ะ พาเล่นพาจับนะคะ พ่อพาเล่นให้ดูแล้วก็พาลูกเดินนะคะ ตอนแรกน้องก็ไม่กล้านะคะ ต่อมาก็เริ่มกล้าขึ้นก็ค่อยๆเดิน เริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับแม่แล้วนะคะ กีฬานี้ก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน ขนาดคนที่เล่นเป็นแล้วก็ยังมีล้มบ้างนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้ามันลื่นก็เอาไม่อยู่เลยนะคะ เราจะต้องมีเทคนิคในการเล่นค่ะ
ลูกสาวหลากระแทอุ้มลูกสาวใหญ่ก็ให้จับ โอ้เลิศ
ทริปบ้านซัมเมอร์ในวันหยุดของเราก็จบลงกลับบ้านจ้า ยิ้มหวานๆ